มันนี่ไปเกิดไปเอ่ยได้เป็นสุข กูแผ่ส่วนบุญให้เมีย มึงบวชแค่ไหน กูจำได้ว่ากูมาบวชที่นครปฐมบ้านน้าบ่าวกู โอ้ บวชนครปฐม เออ วัดแกกูบวชนั้นพระสององค์แม่ชีแปด ส้วมห้องเดียว เวลาขี้ต้องเข้าคิว วาย เวลาขี้ต้องเข้าคิว เออ กูฉันเพลเสร็จจะพุงขี้ดึงตูส้วมไม่ออก ถ้ากูถามว่าใครอยู่ในส้วม แม่ชีว่าฉันค่ะ อ๋อ แม่ชีขี้ นั่นแหละ แต่ของกูอันขี้แย้มออกมาแล้ว <laughs> แต่แม่ชีก็ยังขี้ไม่เสร็จ ก็แล้วกูนั่งว่าเพลงเพื่อระบายความทุกข์ ในเมื่อแม่ชีขี้ไม่เสร็จ มึงว่าพรือ กูว่า ปาเจราจาริยาอุนตี แคบเถิดแม่ชี เสียงขี้ออกแล้ว <laughs> แม่ชีพอได้ยินกูว่าพันนั้นแกก็ยังขี้ไม่เสร็จ เลยแม่ชีว่าออกมาจากในส้วม แม่ชีว่าพรือ องค์ใดพระสามพุทธ ขี้ยังไม่สุด พ่อหลวงรอก่อน <laughs> ว้าย หรอย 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 วันนี้เราพักผ่อนให้สบายใจนะครับพี่ทอง พักผ่อนได้บาย เราหนุกกัน เราไม่ต้องแขบกัน เออ แน่นอน ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ นั่งชมให้สบายใจนะ คืนนี้เราเล่นเลิกหลังเพื่อนเลย เลิกหลังเพื่อน เออ ให้เพื่อนเลิกหมดเราค่อยเลิก เพราะถือว่าพันพรือๆ มีเสียงเพลงกันมั่งแก้ว ทีนี้กูบอกแล้วว่าทุกวันศิลปินถ้าไม่มีเสียงเพลงเด็กรับไม่ได้ เพราะเราสังเกตมีหนังฉาย มีภาพยนตร์ มีดนตรีแล้วดนตรีคนจะต้องมากกว่าเพื่อน พี่ทองชอบแนวไหน ถ้าพูดถึงร้องเพลงเนี่ยชอบเพลงลูกทุ่งกับเพลงสตริงรับไม่ได้ เพลงสตริงรับไม่ได้ ใช่ เคยต้องเกลียด ร้องแม่โอ้ยวาจาไม่จริง กูฟังได้เพลงสตริงบางเพลง เพลงช้าๆ แต่เพลงเร็ว ว้าว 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 แล้วไม่รู้สัมผัสอยู่ที่ไหนมันพามาร้อง เมื่อไอ้ปูไอ้พงศิษฐ์อะไรกับพี่พงศิษฐ์อะไร เจ้านายบอกว่ามันตายไปเอง ไม่รู้ใครไปทำอะไร ไม่รู้มันตายเมื่อไหร่ มันตายเอง แล้วมันร้องไง สัมผัสอยู่ตรงไหนไม่รู้ ไม่รู้เลย กูรับไม่ได้ แต่เพลงลูกทุ่งนั่นแน่นอน นี่ทุกวันพวกแต่งเพลงสตริงหมดสมอง ต้องเอาเพลงลูกทุ่งมาร้องพี่ ต้องเอาเพลงลูกทุ่งมาร้อง เออ กูฟังได้ลูกทุ่งเวลาร้อง ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน ไม่ทำให้ฉันคิดว่าเธอนั้นจะต้อยต่ำ พอสตริงเอาไปร้อง ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน แกไม่ทำให้ฉันแกเธอนั้นจะเจอแย่ได้ รับไม่ได้ รับไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนรุ่นเราต้องร้องเพลงลูกทุ่งงั้น เออ ผมสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ว่าในเมื่อเจอแม่วันหนึ่งวันใดแล้วผมจะต้องบวชพี่ทอง โอ้ ประเพณีไทยพุทธของเราต้องได้บวชได้เรียนแน่นอนที่สุด เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นพี่ทองผมชอบเพลงบวช ถ้าเพลงเกี่ยวกับเรื่องบวชต้องเพลงไวพจน์ เพชรสุพรรณ เพลงไวพจน์ โอ้ หรอย คุณพ่อไวพจน์ นี่คิดว่าพ่อของน้องนาที เป็นพ่อบุญธรรมของน้องสายนาที หรือว่าน้องเป้ง ไวพจน์ เพชรสุพรรณ เพลงนี้กูชอบที่สุดเลย เพลงเบิกบายศรี เพลงเบิกบายศรี และก็ขอสอนน้องๆ ตักเตือน ปอดหัวใจพ่อแม่สร้างมาดี อย่ากินยาบ้าเข้าไปทำลาย ท่านทักษิณ ชินวัตร ท่านเป็นคนดีมีวิสัยทัศน์ ตอนนี้ปราบยาบ้าเอาจริงเอาจังจนพวกเราชาวไทยทั้งประเทศอยู่ดีมีสุข เพราะว่าปัญหาเรื่องฆ่าตัดตอนหมดไปแล้ว ท่านไม่เกรงใจคนอุบาทว์ ท่านเกรงใจแต่คนดี เราขอยกย่องและขอให้สมัยหน้าให้ได้กับท่านทักษิณ ชินวัตร คนอย่างนี้สมควรแล้วเป็นนายกเมืองไทย เพราะเมืองไทยเรายาเสพติดมันเยอะ เขาบอกว่าสงครามดับชีวิต ยาเสพติดดับอนาคต เอาสักเพลงพี่ทอง เบิกบายศรี ผมชอบ ไอ้เปียกเดียวมึง โอ้ เพลงเบิกบายศรี เอาดนตรีหน่อยน้องนะ สนองคุณพ่อแม่โดยการได้บวชได้เรียน เชิญพี่น้องในงานเรา ถึงคราวได้ฤกษ์เบิกบายศรี โชคดีลูกเราได้บวช บวชคลายคาว ลูกของเราก็ถึงได้บุญคุณค่า อันน้ำนมมารดา พระคุณยิ่งกว่าอื่นใด เราอย่าทิ้งประเพณี ขอเชิญน้องพี่ช่วยอวยชัย ตั้งใจล้อมวงในกรอบรอบบายศรี โชคดี วันนี้เรามากันพร้อมพรัง เราพร้อมกันหรือยัง ขอจงมานั่งเวียนเทียน โอ้ย เว้ย พอเสร็จแล้วก็เตรียมกันไป วัดไกลหรือใกล้ ได้บวชเรียน พากเพียรติดตามรอยบาทองค์พระศาสดา ภาวนากุศลดลใจให้ทุกท่าน คนที่มาร่วมงาน ขอจงให้ทุกท่าน จงโชคดี โอ้ย เว้ย ขอบพระคุณทุกท่านครับ มีความหมาย มีความหมายมากเลยเพลงพันนี้ ทีนี้ต้องบอกให้เรา กูชอบที่สุด แง่การร้องเพลง ต้องร้องพันนั้น เปียกร้องเพลงได้ไหม ร้องได้ เพลงอะไร ขายแม่ช่วยควาย อ้าว เย็ดแม่ม จะแม่ไปขายทำไม เกลียดปลุกไปโรงเรียนตอนกูเด็กๆ ไอ้พอตอนตี 5 หัวรุ่ง อ้าว ยังไม่ตื่นนะป่านนี้ไอ้เหี้ยเอ้ย กูขายแม่ช่วยควาย เพลงลูกทุ่ง ครับ กูร้องได้หลายเพลง ถ้าพูดถึงเรื่องร้องเพลง ร้องเอาใจเด็กสักเพลงได้ไหม ร้องเอาใจเด็กเล็กๆ ที่มาในงานสักเพลง เอาเพลงดังทั่วประเทศ เพลงอะไร เอาสักเดียว ดนตรีไม่ต้องนะ เอาสดๆ กีตาร์ เบส คีย์บอร์ดไม่ต้อง นั่งเฉยๆ กลองอย่าทำเท้า เอาสดๆ เอาสดๆ เอาลองดู ตาปะตาติงตา ปะตาติงตา ปะตาติงตา <laughs> ว้าย แกตายโหงเลย นกทุจ้าก่อน เอ้ย เพลงลูกทุ่งเพลงอะไรอะ ที่มึงมาปีแล้วได้ข่าวว่ามาเล่นที่ท้องสนามหลวง 5 ธันวามหาราช ที่มึงได้รางวัล 3,000 อ๋อ ปีแล้วที่กูมาแสดงอะ กูร้องเพลงจดหมายปิดซอง ได้รางวัล ใช่ คีย์ไหนจดหมายปิดซอง พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์ สนีย์ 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 ร้องถอยหลังก็ได้ ร้องถอยหลังก็ได้ ใจดีแสนพี่รับได้ไหมจด จากไปรษณีย์ จากไปรษณีย์ ร้องยาก ร้องถอยหลัง ร้องยาก ไหนร้องไปหน้า พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์ ร้องถอยหลัง ร้องถอยหลังให้จบ ร้องถอยหลังให้จบ พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์ จากหน้าซองถึงพี่ สอดซองสีนั้นไม่ใช่ใคร พี่แสนดีใจ <laughs> แหม พ้นแล้ว พ้นแล้ว ไซ ร้องถอยหลังก็เลยไซเลย ไอ้เหนื่อยไก่เปียก ไอ้ทองร้องเพลงลูกทุ่งสักเดียว กูต้องโชว์เพลงสตริง มึง กูจะร้องสตริงปนลูกทุ่งให้ฟังสักเพลง มอบเป็นความสุขทุกท่านที่ได้มา เอาพี่แก้วแล้วเดี๋ยวพวกเราจะต้องเดินทาง เปียก สักเดียวตามไปน้อง นะ มอบเป็นความสุขตามคำขอที่ท่านขอมา มีจดหมายสองฉบับ ขอมาใช่ เราไม่ขัดใจแฟนๆ หนังตะลุงนะครับ เรามาโดยการสนับสนุนการส่งมาครั้งนี้ คุณอนุชิต สกุลอมร ห้างไอคิวดีมีเดีย และ สว. ภิญญา ช่วยโปรด จังหวัดสุราษฎร์ธานี และโกจ้อง เอาฟังตามคำขอ โคดีควายครับ โคดีควายหน่อยน้อง จะร้องเพลงฝรั่งก็ไม่เป็น แค่เพลงไทยก็ยังไปไม่รอด ไปร้องอะไรแต่ใจยังกอดกอด ไม่ชอบตลอด พอเสียงเพลง เพลงไทยงามๆ ก็ฟังได้ ตะโกนออกไปมาเป็นเพลง เด็กก็ร้องอยากจะร้องอยากจะเก่ง เลยละเลงเป็นโคตรเวงโวยวาย ร้องเองฟังเองไม่รู้ภาษาอะไร โพดีโพดีโพดีไป เด็กไอ้ไหลจะเดี่ยวจะเดี่ยว โพดีโพดีโพดีไป เด็กไอ้ไหลจะเดี่ยวจะเดี่ยว ร้องไปฟังไปจะเข้าตา แต่ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไร ร้องเองฟังเองก็พอไหว ร้องได้แต่ต้องแปลเอาเอง โพดีโพดีโพดีไป เด็กไอ้ไหลจะเดี่ยวจะเดี่ยว โพดีโพดีโพดีไป เย้เย้เย้ โพดีควาย โพดีควาย ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอบพระคุณชาวใต้ที่มาอยู่กรุงเทพฯ ขอให้รวยกันทุกคน คนใต้ ขอบพระคุณ โพดีควาย ร้องเพลงฝรั่งไม่เป็น แค่เพลงไทยก็ยังไปไม่รอด ร้องอะไรแต่ใจยังกอดกอด ไม่ชอบตลอด พอเสียงเพลง เพลงไทยงามๆ ก็ฟังได้ ตะโกนออกไปก็เป็นเพลง เด็กก็ร้องอยากจะร้องอยากจะเก่ง เลยละเลงเป็น โหวดเวกโวกวาย ร้องเองฟังเองไม่รู้ภาษาอะไร โวดีโวดีโวดีควาย เย็ดไอ้ไหลตะเดียวตะเดียว โวดีโวดีโวดีควาย เย็ดไอ้ไหลตะเดียวตะเดียว ร้องไปฟังไปจะเข้าตา แต่ไม่รู้ว่าภาษาอะไร ร้องเองฟังเองก็พอไหว ร้องได้แต่ต้องแปลเอาเอง โวดีโวดีโวดีควาย เย็ดไอ้ไหลตะเดียวตะเดียว โวดีโวดีโวดีควาย แก้ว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  ขอบคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่าน คนร้องตายแล้วครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สุรินทร์นะครับ เดินทางมาจากจังหวัดชุมพร มีของฝากมาเยอะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ ชาวกรุงเทพ ไปครับพวกเราเดินทางนะ ไม่เจอเสด็จแม่พวกเราไม่กลับ พี่ทองพี่แก้วไป แก้ว ยกขึ้นเดินทาง เฮ้ ขอโทษครับ โอ้ย กินปลาหมึกเข้าไปตัวหนึ่งย่างก็ไม่สุก ปลาหมึกดิบพามาขายตดเหม็นกันทั้งโรงเนี่ย โอ้ย เย็ดแม่ม ไปต่อไป แล้วถ้าไม่พบเราไม่หลบตานี้ ว่าถ้าไม่พบแล้วนี่เราไม่หลบตานี้ ถือว่ากรรมจักรีแล้วที่สร้างมา กรรมใดมารดาไทยพลัดพราก ไม่น่าจะคิดไป ว่าลูกนี้ฟ้าไฟหา จากกาปองและชื่อปองพระมารดา จากข้างคาที่ไพร ก็ปราศรัยตามนิยาย ว่าพ่อพูดจาแล้วนี่หลายตลบไม่ขบคิด เพราะชีวิตศักดิ์ศรี บอกว่าก็มีความหมาย ให้ลูกสาวฟังก่อนแล้วนะ พ่อจะสอนไว้ ว่าอย่าเชื่อง่ายๆ แล้วกับผู้ชายทุกวัน โอ้ ลูกเป็นสาวอย่าเล่าเล่าล้อแล ดื้อพ่อแม่ก็มีแต่โศกสันต์ โอ้ เรื่องความรักกันรักก็ขึ้นทุกวัน ไว้ให้ทันแล้วกับยุคดาวเทียม ยุคเพลงสตริงแล้วยิ่งอย่าเริงรา ประทีเสียท่าจะเสียหน้าหมดเหลี่ยม ชาวบ้านนินทาจะหาว่าไม่เจียม เสียเหลี่ยมหมดสิ้นกับเพื่อนกินไข่แดง ตัวอย่างมีมากก็พ่อฝากลูกไว้ อย่าได้เป็นเตือนให้เพื่อนเพื่อนเที่ยวแล ฟังก่อนลูกยังอ่อนแรง ถ้าแซงรถบัสแล้วจะพลัดกังคู ลูกอยู่สวยถึงไม่รวยสมบัติ งัดใจง่ายจะไม่ได้กินหมู จะให้นินทาแล้วไม่ได้ยกลูก ต้องเรียนรู้อยู่ให้ทันคน ยาบ้ายาอีอย่ามีมูลหมอง ทักษิณนายกก็ชี้แจงเหตุผล ถ้าถูกจับได้แล้วจำไว้จะเสียคน ยาเสพติดอย่าคิดทดลอง มีปัญหาให้ปรึกษาพ่อแม่ ถ้าอยากเพื่อนแท้ก็มีแต่เศร้าหมอง บางมีปัญหาไปเสพยาทดลอง มาคิดได้เป็นทุกข์ มาติดคุกมันไม่บาย นั่นเลยลูก กัญชา ยาบ้า ผงขาว เพราะว่าลูกคนใดทำให้พ่อแม่น้ำตาตกกันเป็นบาป เราเป็นลูกจะสนองคุณพ่อแม่และก็สนองคุณแผ่นดินลูกนะ เด้องค์หญิงจันทราทิพย์ กราบนมัสการจ้ะหลวงพ่อ เจริญพรลูก กราบนมัสการครับท่านอาจารย์ที่เคารพ หวัดดีลูกนายหนูนุ้ย ไหว้พระพ่อหลวงชาญ ศิษย์ทั้งสามมาพบพ่อตั้งแต่ยามเช้านะลูกนะ ก็ถือว่าวันนี้เอาแหละ พ่อมีปัญหาอะไรได้พูดคุย คนเราว่าเขาบอกว่าจงโง่จงเงียบเสียมั่ง เพื่อความฉลาดคนอื่น นั่นคือนักปราชญ์ นักปราชญ์เวลาเพื่อนพูดก็ฟัง คนฟังได้คิดแต่บ่อยครั้งที่คนพูดมันผิดพลาด ก็เป็นเวลา 10 กว่าปีที่ลูกมาเจริญวัยที่วัดหลวงพ่อ ใช่ เสด็จแม่ได้พาลูกและก็พี่วงสุริยันออกจากนครมา เพราะเสด็จพ่อไปหลงรักนางกากีผู้หญิงชั่ว 10 กว่าปี ลูกบุกป่าพนาไพรมาเจอยักษ์ที่กลางป่า ลูกวิ่งหนีเลย อ๋อ พอเจอยักษ์นี่วิ่งหนีใช่ไหมลูก ค่ะ นายหนูนุ้ย ถ้าเจอยักษ์จะทำไง ผมถ้าเจอยักษ์นี่ตังค์ผมไม่ตั้งครับ เพราะโบยักษ์นี่เวลาตอนตังเก็บหัวตายโหง <laughs> คนละยักษ์ไอ้นุ้ยเออ ไอ้เนี่ยก็เรียกว่า ยอยักษ์พายไป รอเรือเขี้ยวใหญ่ ฉอฉิ่งวิ่งหนี ดอเด็กเย็ดขี้ ษอ ฤๅษีแข็งดอ ไซละแกต้องชี้มาแก่กูกันหลายอุบาทว์โต ไอ้เท่งลุกขึ้นตน เดี๋ยวพ่อมีว่าพรือ โจรเจตการพาองค์หญิงมาเลี้ยง แต่พอโจรตายจากลูกไปก็เป็นเวลา 10 กว่าปี เป็นเวลา 2 ปีกว่าแล้ว แล้วในที่สุดพี่หนูนุ้ยบอกว่าเราเข้าวัดกัน อ๋อ นี่นายหนูนุ้ยเป็นคนชักนำเข้าวัด ครับ เพราะผมถือว่าทุกวันเราต้องสนองนโยบาย เพราะเขาปราบพวกอิทธิพล พวกโจรผู้ร้าย การหาความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นอย่าทำ นายหนูนุ้ยไซไอ้ลูกแกต้องมาเป็นโจร ครั้งแรกก็เที่ยวหัดลักเกือกงานศพได้ปะนั้น อันนี้ ก็ในที่สุดก็พออยู่มาอยู่มาก็เที่ยวหัดลักขี้ยาง ลักเล็กขโมยน้อย ตอนนั้นฝึกงานนะครับพ่อหลวง อ๋อ ตอนฝึกงานนี่ลักเกือกงานศพ ครับ ก็พออยู่มาก็ลักวัว แล้วก็ลักรถมอเตอร์ไซค์ ดู ไปขายที่เขมรหนูกวด อันนั้นได้บรรจุแล้ว แล้วก็ในที่สุดก็เรื่องเจ้าต้องออกจากบ้าน แล้วนายเท่งไซละลูกแกต้องมาเป็นโจรนั่น ผมแกสาเหตุได้มาเป็นโจรนี่ครับ ทุบหัวหวยเท้าค่าแชร์ครับ เมียเปียแล้วไม่ส่ง ส่งอีตายกูไอ้นุ้ย มึงเออ ทีนี้ก็มาทวงค่าแชร์ ก็ด่าปือทวงปือ เห็นไหม กูทุบหัวกับไม้ฟืนตายโหง เหนื่อยกูถ้าพูดเรื่องเมียแกบ้าน ปะนั้นเป้ไอ้เท่งก็อย่าว่าแต่เมียมึง เมียกูขนาดว่าอยู่บ้านนั้นกูหาตังค์ให้ตายโหง เหยียดผมเข้าใจแต่เขา เดี๋ยวเข้าแต่ร้านเสริมสวยไม่เคย กูทำงานเหนื่อยตาย กูตัดยางตังค์เขาใช้ แล้วตามใจกูซ่อนตังค์ไว้ตรงไหนแล้วเมียหาพบชาติ เมียมึงเออ ขนาดว่ากูเขียนเป็นกลอนด่าเมียติดไว้ข้างฝา มันยังหน้าด้าน กางเกงถอดตั้งไม่ได้ ตังค์เท่าใดชาติ มึงเขียนเป็นกลอน โอ้ นายหนูนุ้ยว่ากลอนเป็น ครับ